หลังจากมีการนำเข้าผักสดจากประเทศจีน เนื่องจากมีราคาถูก ด้านเกษตรกรไทยยอมรับว่าส่งผลต่อราคาผักในประเทศ ซึ่งเกษตรกรเองก็ต้องปรับตัว เหมือนเช่นเกษตรกรในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ที่เจาะกลุ่มลูกค้า เน้นขายผักคุณภาพ และปลอดภัยเพื่อเป็นทางเลือก ที่แปลงเกษตรกรสัมมาอาชีพต้นแบบ ด้านเกษตรผสมผสานของนายบุญยฤทธิ์ละอองวิจิตร บ้านเลขที่ สามหกศูนย์ หมู่ที่ สี่ ตำบลควนขัน อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ซึ่งเป็นเกษตรกรที่ปลูกผักอินทรีย์ปลอดสารพิษ โดยผักที่ปลูกมีหลากหลายชนิดตามความนิยมในยุคปัจจุบัน อาทิ คะน้า กวางตุ้ง ผักกรีนคอส ผักกรีนโอ๊ก แม้จะเป็นเกษตรกรรายขนาดกลาง ผลผลิตได้วันละ ห้าสิบ กิโลกรัม ได้สร้างจุดเด่นขายตรงผ่านกลุ่มไลน์โซเชียล ซึ่งมีฐานลูกค้าประจำในพื้นที่อยู่ ทำให้ไม่ได้รับผลกระทบแม้ราคาผักจากจีนที่นำเข้าจะถูกกว่า นายบุญยฤทธิ์ละอองวิจิตรเกษตรกรปลูกผักอินทรีย์ยอมรับว่าการนำเข้าผักจากประเทศจีน หรือจากประเทศอื่นเข้ามา ส่งผลต่อราคาผักในประเทศไทยได้ ซึ่งเกษตรกรเองต้องปรับตัวทำผักของตัวเองให้โดดเด่นในเรื่องของความปลอดภัย ความสด อร่อยกว่าที่อื่น แม้ราคาจะสูงกว่าจากที่อื่นเล็กน้อย ผู้บริโภคจะได้รับประทานผักที่ปลอดภัย มีคุณภาพอย่างมั่นใจ
มีผลกระทบแน่นอนครับ เพราะว่าในเรื่องของราคานะครับจริงอยู่ว่าผักของเราเนี่ยปลูกได้น้อยนะครับ มีคนปลูกน้อย แต่ว่ายังมีเกษตรกรส่วนหนึ่งที่ยังสนใจในอาชีพเกษตรกรรมนะครับ และก็ปลูกผักปลอดสารพิษนะครับโดยเฉพาะผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำผักปลอดสารพิษให้กับผู้บริโภคนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเรามีการนำผักนำเข้าผัก จากต่างประเทศหรือจากที่อื่นเข้ามาเนี่ยครับมันทำให้พ่อค้าคนกลางหรือว่าผักที่เข้ามาในปริมาณเยอะๆเนี่ยส่งผลต่อราคานะครับ ราคาผักจากที่ราคาปกติต้นทุนเราอยู่ที่ประมาณที่เราเกษตรกรสามารถอยู่ได้นะครับ พอมีการนำเข้าเนี่ยราคาผักจะดั้มลงทำให้เรา ต้องต้องขาดทุนต้องขายราคาต่ำหรือไม่ก็ขายออกไม่ได้ เพราะว่า ผักที่มาจากที่อื่นเนี่ยมาตีราคาหมดครับ
แล้วแล้วเราจะปรับตัวยังไงครับกับสถานการณ์นี้
ตรงนี้ในการปรับตัวเนี่ย เราต้องหาลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำนะครับ เช่น เราต้อง ทำผักของเราให้เด่นให้เด่นกว่าผักที่มาจากที่อื่น เช่น เราโปรโมทในเรื่องของความปลอดภัย โปรโมทในเรื่องของ ความสดนะครับ แล้วก็ถ้าเราทำผักของเราให้อร่อยกว่าที่อื่น มันก็ยิ่งดีครับ ทำให้ลูกค้า ถึงแม้ว่าเขายอมจ่ายในราคาที่สูงกว่าผักจากที่อื่นเล็กน้อย เขาก็ได้ผักที่ปลอดภัยและก็มีคุณภาพครับผม
ส่องใต้นิวส์รายงาน